สวัสดีค่ะ คลิปนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้โค้ดส่งฟรีนะคะ ลองทำตามดูค่ะ อย่างแรกก็ต้องไปเก็บโค้ดก่อน เข้าไปที่โค้ดส่งฟรีนะคะ แล้วตรงที่มีคำว่าช็อปเลยเนี่ย จริงๆจะเป็นคำว่าเก็บโค้ดนะคะ แต่ถ้าเก็บไปแล้วก็จะขึ้นว่าช็อปเลยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลองเลื่อนดูนะคะ เผื่อว่าจะมีโค้ดให้เราได้เก็บอีก อันนี้เป็นโค้ดสำหรับคนที่ใช้บัตรเครดิตนะคะ ถ้าใครใช้อยู่ก็เก็บโค้ดได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้กลับมาหน้าแรกนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Shopee Pay ค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้งาน ให้เข้าไปที่เปิดใช้งานผู้ใช้ใหม่ และถ้าใครที่เปิดใช้งานแล้วนะคะ ก็ให้เข้าไปที่เติมเงินเข้ากระเป๋าค่ะ แล้วก็เลือกเติมเงินค่ะ ก็จะเข้ามาหน้าช่องทางการชำระเงิน ตรงนี้นะคะจะมีปัญหามากสำหรับหลายๆคนที่ใช้ธนาคารกรุงเทพกรุงไทยแล้วก็ไทยพาณิชย์ คือเมื่อเลือกแบงก์ไปแล้ว แต่ไม่มี ไอ ดี แล้วก็ Password แล้วก็จะทำรายการต่อไม่ได้ ก็มาติดอยู่ที่หน้านี้กันนะคะ ใส่ ไอ ดี ใส่ Password หลายๆ ครั้งไม่ผ่าน ก็จะถูกธนาคารบล็อกนะ ทีนี้มีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ให้เราเข้าไปที่แอป SCB EASY เมื่อเข้าแอปมาแล้วก็เลือกไปที่ธุรกรรมของฉัน เลือกเติมเงินค่ะ เราก็ใส่รหัสผ่าน หก ตัวตามที่เราเข้าปกติเลย เลื่อนไปดูด้านล่างนะคะ ตรงผู้ให้บริการ ก็จะเห็นคำว่า Shopee Pay กดเข้าไปเลยค่ะ ต่อมาก็ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ที่เราสมัครกับ Shopee ไว้ แล้วด้านล่างนะคะ ก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมค่ะ เสร็จแล้วก็เลือกตรวจสอบข้อมูลค่ะ แล้วก็ลองดูนะคะว่าข้อมูลถูกต้องหรือเปล่า จากนั้นก็กดยืนยันได้เลย ก็จะเสร็จขั้นตอนการเติมเงินเข้า Shopee Pay ค่ะ ถ้าใครใช้แบงก์กรุงเทพนะคะ กดมุมบนด้านขวาของคลิปนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาก็ให้เรามาดูนะคะว่ายอดเงินเข้าแล้วหรือยัง กดไปที่ดูยอดเงินได้เลย นี่ค่ะ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะคะ เป็น สองร้อยสี่สิบแปด ต่อมาก็ลองมาใช้โค้ดส่งฟรีกันดีกว่าค่ะ อันนี้แม่โบเอาของที่อยู่ในรถเข็นนะคะ ที่เลือกเอาไว้แล้ว กดติ๊กถูกด้านหน้าของที่จะชำระเงิน กดเลือกไปที่โค้ดส่วนลดค่ะ ก็จะเจอโค้ดส่งฟรีนะคะ สำหรับคนที่จ่ายผ่าน Shopee Pay เท่านั้นนะ กดตกลงแล้วก็กดชำระเงินได้เลยค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราเช็คชื่อที่อยู่ในการจัดส่ง รายการสินค้า ค่าจัดส่ง แล้วก็ยอดรวมนะคะว่าเป็นเท่าไหร่ จากนั้นก็ให้กดสั่งสินค้าได้เลยค่ะ แล้วก็กดชำระเงิน ใส่ password หกหลักที่เราตั้งเอาไว้ตอนเปิดใช้ Shopee Pay แล้วก็กดยืนยันนะคะ ก็เสร็จขั้นตอนการสั่งซื้อแล้วนะ อันนี้ใครที่ยังทำไม่ทันนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ กดหยุดคลิปไปทำไปก็ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ